ครับ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น นะครับ พูดคุยได้อยู่ในเพจนะครับหญ้าแพงโกล่าคุ้มวัวสแตนเลส ธนภัทรเจริญฟาร์มอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ search หาใน Facebook เลยนะครับ search ตามตัวแล้วนะครับหญ้าแพงโกล่า คุ้มวัวสแตนเลส ธนภัทรเจริญฟาร์มอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับพิมพ์ต่อกันเลยนะครับเป็นภาษาไทยเขาเนี่ยนะครับ สิขึ้นมานะครับผู้ใดมีข้อสงสัยซักถามหรือว่าสิแบ่งปันความรู้กะ ใต้คลิป คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสิเข้าไปพูดคุยในเพจก็ได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ของเขา อ่า สี่กระสอบนะครับสี่กระสอบ สี่กระสอบ ครับนี่นะครับสี่กระสอบนะครับสี่กระสอบ เปลือกมันล้างสี่กระสอบสอบละยี่สิบสี่กิโล แล้วก็ ห้ำ อ่าตอนนี้ผสมห้ำนะครับเพราะว่า อ่ากลับมาใส่สูตรเดิมนะครับ เพราะว่าลองแล้วนะครับลองแล้วมันบ่ work ก็ต้องกลับมาใส่สูตรเดิมนะครับสูตรใดที่มันดีก็ต้องกลับมาใส่นะครับอ่าห้ำก็คือเก่านะครับเป็นห้ำหยาบ อ่าโดยการใส่สอบละ ตอนนี้ก็ลดปริมาณลงมากะคุเคิงนะครับ กะคุเคิงคือถังเบอร์สิบแปดนะครับกะคุเคิง ก็เฉลี่ยแล้วก็น่าสิ คาบละประมาณสามปีดได้นะครับ จากการเฉลี่ยสามปีดน้อยๆนะครับ ผู้ใดหาได้ถือกะ เป็นต้นทุนที่ถือลงไปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอรถมาขนนะครับเนี่ยรอรถมาขนไล่ตาในจังหน่อยจะ พาไป เป็นเปลือกมันล่างล็อต ล็อตวันที่เท่าไหร่ล่ะล็อตวันที่สิบหกล็อตวันที่สิบแปดเดือนเก้า นะครับ ล็อตวันที่สิบแปดเดือนเก้า นี่นะครับ เป็นล็อตนี้นะครับ อ่าล็อตสิบแปดเดือนเก้านะครับล็อตนี้ล็อตนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้ากระสอบนะครับล็อตนี้ สิบแปดเดือนเก้าเหลืออยู่ห้ากระสอบ ห้ากระสอบมื้ออื่นก็เบิดเนาะครับมื้อแลงให้กระสอบหนึ่งหรือสองกระสอบยามมื้อเช้าก็ต้องเปิดอีกนะครับแต่ เอ่อล็อตที่เฮ็ดใหม่นี่มันยังกินบ่ทันได้นะเอ้ยกินได้แล้วเพราะมันกินบ่ทันได้เนี่ยครับเนี่ย สิบหกเดือนสิบนะครับ สิบหกโอ้ยกินบ่ทันได้บัดใดสิบหกเดือนสิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบหกวันนี้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดสิบมื้อแล้วนะครับสิบมื้อ แต่ว่าเฮามีเฮามีอันนั้นอยู่นะครับเฮามีอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะเฮามีเหลืออยู่นะครับ เฮามีเหลืออยู่ อยู่ขอกฟางเฮานะครับอ่าเปลือกมันล้างของเขาที่อยู่ขอกฟางเฮานะครับเฮามีเหลืออยู่เด้ครับคือว่าสิสามารถให้ได้กินได้ รออันนี้ครบยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ทันนะครับทันอีกสิบอ่ามื้อนี้ที่ยี่สิบเจ็ดอีกสิบมื้ออีกสิบมื้ออยู่หั่นก็มันมีแต่กระสอบใหญ่ๆเนาะครับ เหลืออยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ กระสอบก็กินทันนะครับทันทันเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเอาไปเอามาเฮ็ดไว้อีกนะครับเพราะว่า คันเฮาชะงักไว้จั่งซี้นี่ สิ่งที่เฮาลงทุนมาทั้งเบิดนี่มันสิสูญเปล่านะครับสูญเปล่า สูญเปล่าคืออย่างน้อยๆ ก็อย่างน้อยๆก็คือหน้าแล้งหน้าหลังเกี่ยวข้าวไปอีกแล้วประมาณจักเนี่ยยี่สิบกว่ามื้อเนี่ยครับเนี่ยเฮาต้องได้ให้มันกินแบบ กินน้อยกินหลายก็ต้องให้กินเนาะครับกินส่งไปอ่าพอหลังเกี่ยวข้าวแล้วเฮาสิได้ปล่อยเนาะครับหญ้ามันสิหลายเนาะครับให้กินส่วนนี้ซะก่อน เดี๋ยวก็เฮาค่อยมองว่าอนาคตเฮาสิซื้อถังมาหมักเนาะครับเพื่อเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีนะครับดี แต่ว่ามันสิมีแรงงานในการกรอกกระสอบเนาะครับคันเฮามีแรงงานกรอกกระสอบได้ก็ดีเนาะครับดี สามารถเฮ็ดได้นะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับรถผมประมาณตันหนึ่งเนี่ยรถกระบะดำผมแก่ได้ หนึ่งจุดห้า ตันเนี่ยมันต้องได้ไปเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ต้องได้ไปเกือบทุกอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้แค่ ไปเอามารอบเมื่อกี้ได้ห้าสิบสอบ ห้าสิบสอบมื้อละห้าสอบเนาะสมมุติว่าได้มื้อละห้าสอบ มันก็ได้แค่สิบมื้อเนาะครับอาทิตย์หนึ่งได้สิบมื้อจั่งซี้เนาะครับ เราก็ต้องได้ไปแบบเขาเอิ้นจั่งใดล่ะต้องให้มื้อละสี่กระสอบเนาะครับต่อไปนี้ ต่อไปนี่คือว่าเป็นหยังคือสิลดปริมาณก็บ่ได้ลดเนาะครับเพราะว่าพื้นที่เลี้ยงเลี้ยงมันสิหลายขึ้นเนาะครับอย่างจั่งหัวสวนหัวเรือนที่เราเป็นนาจั่งซี้เราเกี่ยวข้าวออกแล้วเราปล่อยงัวลงได้เลยเนาะครับจั่งซี้ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งเนาะครับกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลอันนี้ไปซื้อมาจากชัยภูมิเนาะครับสี่แยกโรงต้มนะครับอ่ากิโลละสิบเอ็ดบาทเอาถังไปใส่เอาเนาะครับ อ่าถังถังหมู่สิบสองลิตรติหมู่นี่เขาเอิ้นแม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนผมก็ว่ามันถังสิบสองลิตรนั่นล่ะ มันได้สิบห้ากิโลเนาะครับเพราะว่าความหนาแน่นมันหลายกว่าน้ำธรรมดาเนาะครับความหนาแน่นมันหลายกว่าน้ำธรรมดา สิบห้ากิโลถังหมู่นี่อ่าที่ว่าขายสิบสองกิโลก็ได้สิบสี่กิโลเนาะครับ ที่ว่าซื้อมาจากร้านข้างป้ายบอกที่ว่าสิเขียนสิบสองกิโลจังซี้แต่ว่าอ่าเราสั่งน้ำตาลขายได้สิบสี่กิโลเนาะครับอืม ก็บ่รู้ว่าอันใดมัน ถูกมันอันนี้ก็กันนะครับก็บ่ได้อันนี้นะครับแต่ว่าเราประหยัดไว้นะครับอ่า ประหยัดก็ต้องได้คุณภาพนำเด้อครับน้ำตาลคุณภาพนะครับตอนนี้ก็กำลังมองหาเอ่อสิบสองลิตรอีหลีนะครับนี่ปลายสิบสองลิตร สิบสองลิตรแต่ว่าชั่งชั่งเป็นกิโลแล้วถังนี้ได้สิบห้ากิโลนะครับมันเป็นกากน้ำตาลมันมีความหนาแน่นหลายกว่าน้ำนะครับ อ่าแล้วบัดที่นี้ก็ ตอนนี้ก็คือติดต่อ รถส่งกากน้ำตาลไว้เนาะครับถือว่าเมืองพลก็เป็นจุดผ่านอยู่เนาะเอ่อจุดผ่านก็คือฝากนะครับเอ่อ ก็สั่งเพิ่นไว้นำตามตามลายทางจั่งซี้เนาะครับเอ่อนำเพจ เพจอ่าที่เพิ่นขายประจำเพิ่นสิแล่นส่งประจำนะครับทั่วภาคอีสานแล้วคันเพิ่นผ่านมาเมืองพลผ่านไป คือคันเพิ่นผ่านเมืองพลมีเส้นทางเดือนละเที่ยหรือว่าสองเดือนเที่ยหนึ่งจั่งซี้เพิ่นน่าสิมีผ่านอยู่เนาะครับเราก็สั่งเพิ่นไว้เพิ่นติดรถมานำนะครับก็ได้กิโลละสิบบาทอยู่เนาะครับเออพร้อมถังนะครับถังเพิ่นเองเลย เพิ่นเพิ่นให้ถังพร้อมกิโลละสามสิบบาทนะครับ อันนี้คือสั่งไว้เนาะครับ ก็คือบ่บ่รู้ว่าสิได้ตอนไหนใดเนาะครับเพราะว่าเป็นรถฝากเนาะครับเพราะบ่แม่นบ่แม่นสั่งอันนี้นะครับแต่ว่าเราเรามีใช้เรื่อยๆอยู่บ่แม่นว่าคือว่าสิใช้มื้ออื่นสั่งมื้อนี้จั่งซี้บ่บ่แม่นนะครับเราต้องสั่งมาตุนไว้นะครับสั่งมาตุนไว้ เดี๋ยวก็สิได้สั่งสั่งเพิ่นมาตุนไว้นะครับแต่ว่าล็อตนี้ก็ได้อีกหลายตันอยู่ครับเป็นเดือนพู้นละเนี่ยคันหมักก็เดี๋ยวอีก สองสาม มื้อก็สิไปเอาเปลือกมันล้างมาไว้อีกนะครับเพราะว่าเบิ่งแล้วมันนะ สิได้กินอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เฮ็ดไว้เรื่อยๆเนาะครับสิเรามีเวลาว่างเราก็เฮ็ดเนาะแต่ว่าอ่าอยากแนะนำว่าคันสะดวกก็คือซื้อถังนะครับใช้ระยะยาวเลยแต่ว่า ตอนแรกที่ผมบ่ซื้อถังนี่คือว่าเราบ่ทันรู้ว่ามันสิอ่าเฮ็ดแล้วมันสิได้ผลดีบ่เนาะครับ กับตอนนี้ก็คือว่าเฮ็ดแล้วมันคุ้มกันบ่เนาะครับกับเงินที่ลงทุนไปจั่งซี้เนาะครับงัวได้กินหลายก็จริงอยู่อิ่มแต่ว่าคุณค่าอาหารมันก็ สู้หัวอาหารสมมุติว่าจ่ายมื้อละสามร้อยบาทคือกันจั่งซี้ อ่าซื้อหัวอาหารกระสอบละสามร้อยบาทกินได้สิบตัวเบิดคอกนี่มันสิคุ้มกว่าบ่จั่งซี้เนาะครับมันก็มีหลายปัจจัยที่เราต้อง อ่าเอามาเฉลี่ยนะครับ หัวอาหารมันน้อยแต่ว่ามันคุณภาพ อ่ามันก็ ต้องหาแนวเสริมให้มันอิ่มเนาะ คือกินน้อยแต่ได้คุณภาพแต่ว่าบ่อิ่ม มันบ่คือเปลือกมันล้างเนาะคืออิ่ม อ่าคุณ อ่าอ่าเขาเอิ้นหยังคุณค่าทางอาหารน้อยแต่ว่าอิ่มก็สิคล้ายๆฟางนะครับอ่า เราก็เลยต้องให้ได้กินหลายจั่งซี้เนาะครับเออมันก็เลยเป็นผลที่แบบว่าอ่าเป็นเงาตามตัวขึ้นมาพอเราให้กินหลายมันแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นเนาะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องต้องคุ้มทุนกับค่าอ่ารายรับนะครับรายจ่ายปีนี้จ่ายไปค่าหัวอาหารจักบาทจักบาท อ่าขายงัวได้จักบาทจักบาทเราก็ต้องเฮ็ดนะครับพอเราเฮ็ดสรุปยอดเสร็จแล้วปึ๊บ เออมันคุ้มค่าต่อการลงทุนลงทุนแสนหนึ่งขายได้ขายกำไรได้งัวสองแสนจั่งซี้ก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับได้ปีละแสนเพราะว่าหนึ่งมันก็บ่ยากกับกับเราเกินไปสองงัวเราก็สิบ่ได้มีการสูญเสียระหว่างทางนะครับอ่า สามแล้วก็มีความสบายใจของเจ้าของนะครับเลี้ยงงัวอ้วนก็คือสำบายใจนะครับสี่ก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วมีความสุขนะครับบ่กระทบต่อหน้าที่การงานเจ้าของบ่กระทบต่ออิหยังนะครับ อ่าบ่ได้ลำบาก เกินไปจั่งซี้เนาะครับที่เราสามารถเฮ็ดได้นะครับแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วอ่า ได้กำไรบ่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะถือว่าลงทุนไปแสนหนึ่งได้กำไรแสนห้าต่อปีจั่งซี้ก็ต้องพิจารณาแหละครับเอาพิจารณาหมายถึงว่าต้องพิจารณาวิธีการอื่นนะครับก็คือเลี้ยงคือเก่าแหละแต่ว่าต้องพิจารณา อ่ ทางอื่น มันบ่คุ้มค่ากับการลงทุนเราแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ คือต้องเก็บข้อมูลเนาะครับ เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะว่าคนอื่นที่เขาเฮ็ดเขาก็บ่ได้อ่ามาแชร์ความรู้ชนิดที่แบบว่าเฮ้ย ก็แชร์อยู่ดอกครับ แต่ว่าเราก็ อยากรู้เป็นของความรู้ของเจ้าของนำเนาะครับว่าเฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้มันดีนะเฮ็ดจั่งซี้มันดีนะเอ้ยเลี้ยงจั่งซี้มันได้เลยได้กำไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วจั่งซี้จั่งซี้เนาะครับอ่ามันก็เราก็ได้เบิ่งแค่เพิ่นผสม อ่าส่วนผสมจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ติดตามเนาะครับแบบว่าอ่าติดตามระยะยาวให้เบิ่งเนาะครับว่าเอองัวกินในคอกเป็นจั่งใดถ่ายให้เบิ่งบ่จั่งซี้เนาะครับส่วนมากก็สิเห็นแต่อ่าเลี้ยงแล้วก็เฮ็ดน้ำหมักผสมให้กันเบิ่งแล้วก็งัวในคอกเป็นจั่งใดอ้วนบ่อ้วนก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับถ่ายเบิ่งแต่วิธีเฮ็ดนะครับ เราก็เลยจับใจความบ่ได้เนาะครับว่าเออมันสรุปมันเป็นจั่งใดมันดีบ่มันคุ้มค่าต่อการลงทุนบ่จั่งใดเนาะครับหรือว่ามันกินแล้วมีผลต่อแม่พันธุ์แม่หยังบ่จั่งซี้เนาะครับเราก็ต้องเฮ็ดไปแล้วเก็บข้อมูลไปนำเนาะครับ เฮ็ดแล้ว อ่ากำไรบ่ถึงเป้าหรือว่าอ่า จั่งใดเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเนาะครับ ลงทุนก็ต้องการหวังกำไรเนาะครับอ่า อ่ามีความสุขก็เป็นอีก เรื่องหนึ่ง ผลกำไรก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคันบ่มีผลกำไรนี่คือทุกข์แน่นอนนะครับเป็นทุกข์แน่นอนนะครับก็เลยต้องว่าเราต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมมุติว่ามันดีนี่ คือเราก็สิเฮ็ดต่อไปนะครับคือการเลี้ยงงัวนี่คือผมก็มองว่า อ่ามันเป็น อิหยังที่แบบว่าคันเราจัดการอาหารได้เนาะครับจัดการระบบอาหารจัดการดูแลจั่งซี้นะครับ คือมีแนวกินให้งัวกินนี่จั่งใดเราก็น่าสิเลี้ยงได้นะครับ เพราะพวกอย่างอื่นจั่งเป็นโรคเป็นหยังจั่งซี้เราก็อาศัยหมออยู่แล้วเราบ่ได้เฮ็ดเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนใดที่เราสิหาอาหารมาเลี้ยงมันให้พอนะครับมันกินอิ่มนอนหลับเนี่ยมันก็ใหญ่แล้วนะครับงัวมันก็มีผลตอบแทนใหญ่ขายได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางที่เราว่านี่สิให้มันกินแต่เฟียงสิให้มันกินแต่หญ้าที่หญ้าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสิพอเนาะครับต่องัวกินเราต้องวางแผนเนาะครับเออ คันเรามี อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะคันเรามี อาหารที่เราสามารถจัดการได้แล้วตลอดปีให้งัวกินเนี่ยมันเลี้ยงได้ครับเลี้ยงเลี้ยงเท่าใดก็เลี้ยงได้นะครับ ฟาร์มใหญ่ๆที่เขาเฮ็ดนะครับ เขาเลี้ยงเป็นพันตัวจั่งซี้เออเป็นหยังเขาคือเลี้ยงได้เพราะว่าเขาจัดการอาหารได้นะครับเขาผสมอาหารเองงัวขุนหรือว่าขุนบ่ขุนก็แล้วแต่นะครับ จั่ง เขาเจ้าผู้เลี้ยง แม่พันธุ์เลือดร้อยแบบปล่อยแปลงทางอ่าภาคกลางอุทัยธานีพวกสระบุรีพวกหยังซั้นน่ะเขาก็จัดการอาหารได้นะครับบ่แม่นว่าจัดการอาหารในที่นี้คืออาหารข้นหรือว่าอาหารสำเร็จรูปซื้ออย่างเดียวนะครับบ่แม่นเนาะครับเพิ่นก็จัดการแปลงหญ้าเนาะครับมีผู้ละร้อยไร่มีผู้ละห้าสิบไร่จั่งซี้นะครับหรือว่าไร่เลี้ยงจั่งซี้นะครับเป็นปล่อยฝูงนะครับคือนี่คือระบบการจัดการอาหารของเพิ่นจัดการได้ เพิ่นถนัดแบบนั้นเพิ่นก็จัดการแบบนั้นเนาะครับเราถนัดแบบนี้เราก็จัดการแบบนี้สมมุติว่าเราจัดการแบบนี้แล้วมันดีเราก็สามารถสิเลี้ยงได้คือเพิ่นเนาะครับเออ เลี้ยงได้โดยการก็เพิ่มปริมาณอาหารขึ้นเพิ่มงัวขึ้นจั่งซี้ได้นะครับมันก็คือเป็นเพิ่มขึ้นโดยอ่า อ่าโดยเขาเอิ้นอิหยังล่ะโดยสมเหตุสมผลที่ประมาณนั้นล่ะครับคือว่าจั่งซี้เนาะคือคันเราจัดการระบบอาหารให้งัวได้เนี่ยเราก็เลี้ยงได้เลยครับแม่นเราสิเลี้ยงตัวหนึ่ง ตัวเดียวสองตัวแต่ว่าเราจัดการระบบอาหารบ่ได้จะยามมื้อเช้าต้องออกไปเกี่ยวหญ้าที่เจ้าของก็บ่มีจั่งซี้ไปหาเกี่ยวนำรายทางรายหยังอันนั้นมันก็เป็นอีกบริบทหนึ่งของแต่ละคนเนาะครับแต่ว่าจั่งซั้นเราก็บ่มีเวลาไปเนาะเราก็ต้องบริหารเฮ็ดเราให้ได้ เป็นหยังเพิ่นคือ ฟาร์มใหญ่ใหญ่เพิ่นคือเลี้ยงได้เทื่อละเป็นร้อยตัวแม่พันธุ์เลือดร้อยเพิ่นคือเลี้ยงได้จั่งซี้เนาะครับ ก็ต้องไปเบิ่งรายละเอียดนำเพิ่นเด้อครับเพิ่นจัดการบริหารฟาร์มเพิ่นปลูกหญ้าเป็นร้อยสองร้อยไร่สามร้อยไร่สี่ร้อยไร่จั่งซี้เนาะครับ เขาเจ้าจัดการบริหารฟาร์มอย่างดีเนาะครับเออ คือสิ่งสำคัญก็คือจัดการอาหาร เนาะครับอาหารให้งัวจัดการให้ได้ก็ ก็ คิดว่าน่าสิประสบความสำเร็จไป อ่าในส่วนหนึ่งแล้วล่ะส่วนรายทางพวก เป็นโรคเป็นหยังซี้เราก็พึ่งหมอนะครับพึ่งหมออันใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดนะครับพวกเคสหนักหนักเราก็พึ่งหมอนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คืออยู่อาหารนี่แหละครับคือ คือจั่งเพิ่นว่าล่ะปลูกหญ้าปีนี้เลี้ยงวัวปีหน้าจั่งซี้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมสิขนเปลือกมันล้างออกไปให้งัวก่อนเนาะครับผมสวัสดีครับ